สวัสดีค่ะวันนี้สวดบนความเพียรพระก,กิ่งภยัยรีพินาทนะคะจอมโซ273นะคะวันที่17พฤษภาคม2568ครั้งที่17รบรอบหนึ่งกับสกับสบัตนี้วันที่17พฤษภาคมเป็นวันที่17ข้าพเจา,ารัษาพระจารสตัน อถวายเศียสวดสาธยายพระสุปปะปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจริยะบูชาแดกูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อน่คขาเป็ญชนะในบทสวด,ดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวมัมเมสุตังเอกังสมัยังภักขวาเกศสเกสุสกกสวะวิหาราติปะกะปิละวทัทสมิงมหาวานันีมหาตาภิกคุสังเขนะสติปัญจมัตเตหิพิคุสะเตหิสัพเเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจารลกาธาตูหิทเวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหงมติอัทโขจัตุนังสุทาวาสากายิกานังเทวานังเอตตาทาัโหสิอะยังโขภักวาสักเกสุเหวิหระรติกะ กะปิละวัฒมิงมหาวะนีมะอาตาพิคุสังเคสัะเพเวเหว,วะอระหันติทัศหิจะโลกาโลกะฐาหตูหิเทะวาตายเยปุเยนะสันนิปติตาหงติภะกวันทศนายังพิคุสังคัญญามหายามปิเยนะภะกวาเตนุปสังกัเมียนะปะอุปสังพะ เสยามาติเสยาเสเสยาถาปินามภะลระ,ระวาปุริโสสัมมัตฉิตาวาพาหังสัมมิเฉยะเอวะมีวะสุทาวาเสสุเทเวสุพัควันโตปุระโตปาตุระหังสุพัควันตังภะอภิวาเทวาเอกะมังมันตังพะควาโตสันติเก อิมังคาทาังเทวะกายาสมาคาตาอาคาตัมหะอิมังธรรมมาสะมะยังทักกิตายวะอประราชิตะสังทันติอะขะโทขะอประลาเตวะตาภะคะวันโตสันตินเกอิเมิงคาทาังอะพาสิตันละพิะอวจะมาห,าหังสุจตจิตตัง อาตโนอุชุกมะกังสุสารธิวะเนจานิคเหวาอินลิยานิคขละขันติปันธิตาติอะระโคปละวปะอะปลาเทวตาภัควาโตสันติเกอิมังคาทางปะพาชิเชตะวาคีลังเชวาปะลีขังอี อิขีลังโอโอหัจจะมะเมชาเตระเต,าเตเจารันติสุทาวิาลานาจักบาตาสันตุสุสูนาขาติอาตาโลปาลาทาเทวามาโตสันติเคอิเมคาธามาเพเยเกเสนาพุทธัสานติมขามิสันติอัปายามุมีพารายังมาห,งหามุงแหงสังพักวังกัาง ปะลิปูเลสเลสะสันตีติอาคาโคภะกวาพิกคูอมันเตเปปุปยาพิคขเวอปอตัปทะสะสัสสุลูกสุธาจุตอากาตะตะทะขาขัะเตตังทัสสนายยาพิคุเอตะตะตะัมธาอละตะละอะละหังโตสัมมาสัมภา สัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตังเอตามวาวเยวะเทวตังสัมนิปติยาอะเหสุงเยติเตพิกเวระวิสันติอะคอะนาคตามัทานาอารนานโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภายเอเตสารมายาเทวาตา เสรษาปิไมหังเอติวีอาจาก,กีสาสาพ,พิขวีเตวิท,วทยนานังนาตาิยากิติยันทิสมิพ,พิขวีอัตรายานางปาณามานามามิทิสาสามิพ,พิขวีเตยนานังตาสุทนาสาธุสาธุกังมณนะสิกโลทะปัสิสามิติอวันพันติเตเตพิโุภักควาโตปจ,จัสมสุสภักควาเอเตเอตะทะโอจัก ิโลกมนุสกสามิทตถาปุมาตตทัสตัตัสตาเตสิตาโลมหัสพิสัมพุทโนโอตานาตมนาปิสุธาเวเนวะเนกาปิละลัพทะเนตะโตอามันตติสัทธาสวเกศาะนีละเตเทวการยาอะภิกันตาเตวิชานาทะพิโคสุทธวาสุท พุทธสาสนามารมิอิยตนะมนุสัญญาอมานุสนาทัศนะอหัสสัทายานสัตต์ลิงอามานุสัตต์มัทสมุทิสาสัพพะพุทธะลาวตัญญาสัพเพอภิญยะยาวพิฆนาจขุชามาเกเสสนาละตนยเตวิชนาพิฆาวุขิลาหิอนุภาสุภโสสัพพะสหัสสวา สะวะยะักขาภุมมากะปิละภักขวาอิทิมันโตชุติมันวันนาวันโตยะสสฟตผู้นาอิพิกยันยังขะนาันตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนาวันโตยัสะสินุโมนะูมโม,โมทมามนะอาอภิกามูภิกุภิ นางสัมมิติวะรังสาตาคิลาติลสาสัสสะวันนวันโยยะสสินโนโมนะมานานอิปิกากุงยักขานานัตวันนินโนวันนวันโยยะยะสสินโนมาโมหะนานมานานอภิกากรุงยักขา,ขานัตตะวันนิโยอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนามันโตยะสสินโนโมกานาณาอภิกากุงพิภูสัสมมิตาภิ วะววน,นังวิปุลสานีิในีานังพิยุนังสักแสนังสัญญาขาสะโสปาค่ะสะมิตังวะลังอัตติรัตโทปะสาสติขันธนพาณปริตติตนาลามะหะพะลาอิติมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะสัสมาโนมานาปิโกโลพิคูนังสัมิตังวะะวังกาลังสังราชามหาราชยะสัสสิโตตุนี้ อุตตติตัสสะภาวะอิทนามาภาลาอัลลาอิทิมันตัสุชุติมันตัวนะมันตัยัสสตติมาโมทมานาอภิกรรมุูการนาสัมิติวัลังปัจฉิมาติทิสาราชามหาราชาสัสสิตาปุตติตาสตากภาวะวะนันนณวันตุยัสัตทานมมาราภิกขุภิกขภิกขุนังสัมิตังสัมิติวัลังอุตตระลัง ทิชาชามหาลาชยสิโซปุตตากิจภาโลวันนะวันโตยยาสาิโตมโนพิตาพิทุิวพิคุณนงพิ สัมมิต pues ิงวะนังอุทามาสิจัตุร nah ัตตะเสกเกกุเวลุตตะลังทิสาจตารลเตมหาราชาสัมโตวะเนกาปิลาวัฏเวอาคูวันจะนิกาสัทาวิภูจะวิตเอโตสัตอิกินนุคันนุอันคันุจะเววะสูจุสุนาโลลาชาชาโนตโอะอาคูปัญจสิโกปัญ เจวะติมภะลูสุริยังวันจัจศะสาเอเตจันเยจะราชาราชานวขันทันพรมพิคุณนาสมิเตวะลังอาปาปุปลาเวสาเวสาสลาพลังปลายประคาภาษาปยามิติยามุนาปัฒนีย์จะอาภุมรามุยะสัสติปวินงมากรุสุปะคขาสมิตาวะลังเยนาคาราชีสาวาสหะลัมไต ทิพาทิชาพิขุวิสุข,ขคังภูเวหายเยวราชมาจิลาจุรันติเตเอเมเตลาม,ม,ม,มาสุปันโตพิคันในยพพุทโทธสัาถาห,าหิวาจาหิอุป,ปละนาภาสุป,ปันสัตสารณามังคุพุทธังจิตตาวาชิหาเทนนาะสุมุตังสุรสิตาอิทิมันโตยะสสิตโตกะไรกันจามหาพิสาอาส สุลาทาเวคาลาพา,าลาหาเลวะมูจีสาหาัสาเกวีนะจันมากาสันให้มีวปาลิเสลังลาหุพัทธปุปาคุงสหมายุพัทาเตนเต,เตพิคูนานสันมีวะอาปุจเทปัตถวีจะเตชวาโย สัทธาขะมูวานุวานุนาเวทเทวาโสมาอาจาริยาอาภูเทวายัสติสเปนานัตวันนิโนวันนาวันโตวันโตยัสสถานั้นว่าพิคุพิคุเนปสันติวันังเวทูวะเรวราสัจจะสัจจานณะเทวัสันตากุปาปุปุระคิติขิตาสุริยมาปุระคิ ตาอาคูมันทวัจกาลาโลกาสัปโตปะตวุลเปอโจโซพีสัพเพเนจจจตินโนอิติมันโตสุชุติมันโตวนณวนตยุยัสสิมันโนนาะอภิกาคุปิคุนางสส,สิตังส,สสิติวันนางอาทาคูสอาลาปูเทวาชลามันโตอัมปูอุมาปุมพะนิภาสินโนอัจฉ จะอเมสเนกัสยูอาคูอาคูวัสนาสิเสนงสเพนตะวันนานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิมาโนมาลากาบะรามูพุติกูโตสันนิมมะนาสัมนามานาสัมนานุสามมนุสตามากิตาอุตาอาคูอาคูมาสุปะเยโลหิตะวาสิโนปะ มาหาปลาลคาสเกนานะบัน,นิโยอิทิมันโตชุติมันโตพิคุน,มนาาิมารสุวะลังสุกาะนุมาลลโลอาอาคูเทวาวิจนาสัมมามตาอาชะลาชายู่ที่สาวะวอะภิวิสโตสะทะเตมตรีกายาวันตะวันโตยัสสิมโนมานหยอะภิกระพิคูสัมิติจะมิติงวัหนังอีกอิมิยาสุธิตายาย ยามากัสตกาโชตินามาอากาศวตาอากาคุปานามานิตานทะเลเตเตละกักยสาสัพเพนานาวนันนันโตอิติมโตสุกิมต,ม,ตสาสามันโตวันนัมโตเจสสามโนนาปิคุมุมุกภุกอาสานิติสทเทเตทิวิยากายาสัพเพนานาวันนิยา นามามัญญาคันจันตุคะตินมนาสวังที่เขข้ารับตังนาขังปุนตาอิทิมะลังสนาสันติสันติอุมาโรติสะมหารันมาธิขัดไถทิทัติอุปชาปัญจุชุติมันปัญจกเกกสาวาเตวิตโตเติฉันจะชัมัเโยอาคาสินเทเทวาสัพัสนามากมหาเสนา อภิการมิลาคเนพันธมัทูสะมันโตปริวาเลทกันทัทศเสนงปปิสกิยังปปินาปะคลรมหาหัจนานยันติสวิชุตโตสาธวาโสป,ปัจจุปะวันนาวันวินววลากโนจักขุมาตะโตอามันตาสัทธาสวกาสะวะเนระเตม,มหาเสนาอภิกันตาเคเตวิชานาภิขาว เตชะจะเตจะอากปะมะกาละกุงสุทธาสุวาพุทธะสัตมาณวีรตคิโมปากะลุงเนสังโลมมปิอิปาชยุงเพสัเพวิติชอย่างสมาพะยาติตายสัสสิโนมุทันติสหูเตเิสวากาเตชะเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตตังเอ อเสวนาจะพาลานาังปันทิตานัจะเสวนาปูปูชาจะปูชนียนานังเอตัมมังวะคะละมุตตังมังปฏิลูปะเทสวาสุจะปุสุปุปเปจะจักรยานาตาอัฏฐสัมมาปณิทิจจะเอตัมมังคะละมุตตังมังพาหุสัจจะสิปัญจะวินวิญโยจะสุ สุสิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังมะละขะมุตันมมังมามาตาปิตุอุปัฏฐานาปุตตาทารัาสสะหาโยอะนากุลาจะตามาอะกัมมัตวมุตันมัง <c oughs> ฐานันจะธรรมจริยาจะยาตะการนันจะสักขะหหเอตัมมังขะละมุตตะมังอารติวะระติปาปามาจาปัจจะปานาะจะสัจยาโมเอตัมมังขะละมุตตะมังขะละโวจะนินวาโตสันตุีจะกะตัญุตาเอตัมมังคะละมุตตะมัง ข,ขันตีจัะวะจัะตาสะสมานาณจะัตะสะนางกาเลนะธรรมะสากัชาาอตัมมังคะละมุตมัง ตัปจะพรมาจะาลิยะจะอาลิยะสจะรัสสนาเอตัมมังคระมุตตะมังพุทธสัสสะลกะมีธานิจิตตังยะสะกะปตมิติโอกาสา,าอาักขาเคมังอาตามังมุตตะมังนิกาติสากะคตะวาวาสเพพามาประราชิตาส,พาสาัพพะโสตินขันติสนตันติสมมงังมังคละปุระมามันติ บทสวดที่สองบสวดรตัตนาภริยังกิจจริงวัดตังอิทะวะหุลังวาสักเเคสุวายัง ตะระนังปณีตังนะโมสัมมติอธิตะระถาเตนะป,ปิปัโตเปตะระนังปณีตังเอเตนะสัจเจเนสุวัติโตขุขันยังวิริยังอามาตังมาตีนางยาะชัสคาสกาุมณีสัมณิโตจะเตนะธรรมเตมาตตาิกจิจเกจะธรรมีตะระน,นังปณีตังเอเตนะสัจเจรสุตโต,ต,ต ยะจยสพุทธเสโสปะริยาสุจินสัมมานิธมรมวรันญามานิมานินนาตีนะสะมนวิชเนติอิธรรมมัอิธรรมปิธรรมเมรัตนามปนีไยเอเตนะสัจนาสุขิโตโมโตเยปุรัก ปุขาลาอัฏฐาตายุขานิหุตุเตทคีเนียสุกตาัาสสะสมาอาลามิสังเขระตนาปานีตายเอเตนะสัจเจสุตบิส,สุวัติโหตุเยสุปัตยุตามะนะสา,าทันทเนมิการมิโนโครมะตาตันสัมนำดิปะละลานวิคาย,นยานิพุนตงวิพุนติงกุชนามาอิชัมปีเสขัง สังเคระตนาปณีตังเอเตนาสัจจะสุวติโตุนตุคีนางปุระนางนาวังสัจยาภาบาลวิริยกิจิตาอาปะคะวงเนธิตาพิชยาวิลุหิฉันธานิพันติทละยธายามปปีโตอิปยาสังเกตปริตามปณิตังเอเตินาสัจจะสุวัติหงต,ตุบทสบดที่สิบสามบทสวด ธรรมบุตรสหสวรรค์อัตตาหวีจิตังเสยยะจะยาจายังอิตาลาปชาอิตาทันตทัสสะปุสัสะนิจสัจตตาลาปะริจานุเนนองติรูนันติมาโลสหวพรมานุตาสิตาอาตตาปริยตาปะตา ขาปูสะชันตุนุบทส่วนบทที่สิบสี่บทส่วนเกสปุตตะสูตรภาคิตตะมิทังเตนะปะควะชาชานาตะปจจตาอารหังตาสมาสัพุทเธนะเอทะตุมเหมะมนุสนาปาตลัมปะตะปัญญามาปกิปิปัจจยสมมาเนปกตะตะเหตุมานียปการเหตะมากาอากาติจการนาคันติยะมาภะยูรุตยามา เออันสวาชัยทายอิมมเมตมะอัคุตุธรรมาพินอยู่เลติอิเมตรรมะสัมมาตา,ตาสัมมาทิมนานหามิตาทุกขยาวาสัสจาอัาอัตถา อาถาตุมีเหตุปลายเชยาเชยสระตุมาอจัทถวาเชยาสระอิติธรรมมาคุลสลายอิมิตรมาอนนาวชาวิชนาธรรมวิทุสติอิติธรรมาสัตตมตาสมาธิตาหิตยาสุริยาสังฆสันติอาถาตุมีเหตุอุปัสัมปชัชวิหาเลยะถานติบทสวดที่15อุปนิยัติปุปปิยติชีวะ ชีวิตะมักขปยุงชุบปนิตาสนาสัมติตาณาเอตปัะกวันในนายอิปิจุปัตติยาชีวิติมาลายังรู้ชุบปนินาสันติตานาเอเตปัจกวังอารุณิเปกนาโนโลกาสิ มิสังสัญยีสันติเบกุยุธาขณีสังฆะโกวาจานุตตาอุตเตเจตาสังตตาเตตัสสุขปโตโมตุชีวะโมปาริโตปัญญาปัญธรมโมเวขจะธทัพมาจาริธรรมโมสุจินลุสุขมาอาติเอเตจววธรรมมาสุจินเนนตุกขจินขชิมาธรรมมาจาริสัจสักขละอนิจังยะถาปัญจสัทธะอัตถะปัิตาทุกีเอตมะกะวิสุทธิโต วิสุทธิยาสเพสังขารทุกชัยยะธาเอเกมะขารวิสุทธิยาสเพธมาอนัตตานัยะถาปัญญาสัพต์ตอัฏฐุตันตุเิเอสะมะโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอัปปนากาชาณะอัปปนาคธามาเมเกทุติยังอาัลตักกิกาเอเตทัทยาเมทาวีตังขาคันเหยยะปะ อระอันนาการพระหูงวีสารนังยันติสัพพตาติวะวะนานิจะอารามะลุกขเจตยานิมนุสสาสยะพยาปฏิเจานญิขนะสารนังเขมังเนตังสารนังมุตตังเนตังสารนังคัมังสัพพทุขาจะมุจติโยสัตพุทธะธรรมันจะสังคันจาสารนังคตา คาโตจัจจุอริยสัจจะสัมมาปัญญาญาปัญจติขันติทุกขังทุกขมุสปติทุกขามังกรยามกรยามสุขตุมนิยังเอติตังสนังเอขังเขตังมัจารังมุตังเตลานาสละวัพทุกขะะมุจจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพักพักเทรัตตะคาถาอตตีตังนาคา นาวนาวาคคเมยะนปะติกังเคอนาคาตังบุคคลไม่ควรหนึงสิ่งที่ร่วมไปแล้วไม่ควรมุ่งสิ่งหวังไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มายะถาตีตามปิหนันตะอัปตันจะอานาคาตังสิ่งใดที่ร่วมแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปจุปัญญายายธรรมตตะหาตถาวิปัสสติอิจระยัง อักังสุปาตุยธานาม,ามุลุหะเยก็บุคคลในเห็นแจ้งทามปัจจุบันเพราะนั้นไม่ค,ค่อแขนางในธดังน,นั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมหนึ่งหนึ่งให้ปลุกหลงเถิดอชีวากิจจะมาตับังโกชัญญามะระนางสุเ,เพีพึงทำความเปียเรเสียตั้งแต่วันนี้ใครเล่าจะมีความใครเล่าจะรู้ความแต่ในวันพรุ่งนะฮิโมสงังฆารันตนะมาหาเสน่นะพันจุนาปาะความผัด เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีศีหนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเฮหังวิหาริมาติตาตาปิงอโหรัตนะมาติตันทิตังเตวังเตเวพัทกาลตาลโตติสังโตอาจิกขะเมขเตมุเนติพระ พระมุนีผู้สงบย่มได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนั้นมีความเบียรไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการฉันนี้แรบทสวดที่18บทสวดพินหะปัญจะเวคะนาปาถะสะสาธรรมมุมหิชะรังอะนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงเวยกับแก่ไปไ,ได้พยายามทำ โมมะหิพยาทิงอะนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะนุ่งในความเจ็บไข้ไม่ได้มรณะธรรมโมมะหิมะมะระนังอะนาตีตาเราจะมีความตายเป็นธรรมดาจะรุ่งความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมอ๊ยหิมหาเปปินานา,นาวาโววินาภาวเราจะละเว้นสิ่งต่างๆคือว่าเราจะต้องปัดปราศจากของนักความของ,จของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรมมสะกัมมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสระนาเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งปอาศัยัยงกัมมังกะลิสานังกัลยานางวาปาป,ปังวาตะัสะทายาทาวะพระวิสามิงเราจะทำกรรมใด ไหวเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยาทคือเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหติเอัมอัมเหอำอำเหิอะพินถังปัจจจเวทิตับพังเราทั้งหลายกุมจะลายังนี้ทุกๆวันเถิดบทสวดที่1ิบห้บทสวดเทวตาอุยโยฉะนคาธา,าทุกขปัตตาจะนิทุกขาจะย,ะย,ะยะัยาปฏิปันนิพยาโสปะกัป ปตตาจะนิโศกาหงตุสเพปิตินาโนเอตาบตาอปะเฮสัพตพังคุณทัศสัพตพังสเพนุมมพันโตสัพสพัมปติปฏิสิทธิยาทานโอทุนตะสัทยาสีรักละละขันตุสัทิทาปาติภาว,าาว,าาวานาภิระโตของตุขัดฉันตุเทวตาตาคตาสัเพสัตเทธาลา พระลับต,ตาปตเจนัญญาตาพระลังลาตานังเตเชีนะรักขันคันธานะกับพะโตบทสวดบทสวดบทบที่สิบเทวตาปฏิตตาาธานาทานะคาถายาเทวตาสัติวิละวาสินีทูเปหะโลหิติคาเลหะตะหินตะหินตาธรรมเทนะวะพระวันตุเตปูชิตาเทรามันชะา มัชชาวราตาลาคิโกโวสะรามิกาธานาปฏิอุปการะชาลาผุ้ชาเยปิอะขันธะสัพวาสังเสชาตาอัธาวาปิจิตาสเปปิทุกขะสะกะรูตุสังขโยธาตุจิตาตาตะสตังครรมามมธรรมัทธาลาจักุทธลาสังฆาหูตุปิสัมภะลาวาัทยาจาักยาตะ ะอะมิหะเมขะรักขะตุสัมสัตธรรมมาสัตถโมสเิติธรรมะจริโนวุฒังสป,ปะปุนียะมาเนธรรมีอริยะปะเวติตามบทสวดที่ยี่สิบเอ็ด ฟุญยะสิทาน,สา,า,นานิกะกัสยานิยานิกสันิเมเตสันจะพิคิโนโหงตุสัทธานันตาปะมาณกาเยปิยาคุณาวันตาจะมายังม,มาตาปิตายะโทุทิสาเจจยะยาทิทาวาเอเมะัชะเตเวิเววิเว,ว,วลิโนสัทธาติตาสันติโลกสมิงเตภุมมาจะตุโยนิกาปัญเจกะจะตุปูกาตา กาลาสังสลันพระวันพระเวยายางตปัตทานาม,มีอนุโมทันตุเใชย้ยางยีจิมังนับปัชนานติเทวาตาสังนิเวทยุ <c oughs> ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่ประมาณจเป็นพวกมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไปแล้วคือ ชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบีดมารดาและบิดาของเจ้าเป็นต้นที่ข้าเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกลางได้มีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันแปดท้องที่อยู่ในภูมิน้อยแลภูมิใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าเจ้าแลขอสัตว์เหล่านั้นจงละโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกัรให้ส่วนบุญของเจ้าี้ ขอเทียรทำลายจนแจ้งแก่สัต์เอล่านั้นหลุดมยาทินาณะปุญญานังอนุโมทนะเทวนาเหตุนาสัพเพสตาสทาหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมะปะ ทันจะปรับโองนะตุเตสาเตสาสาศิชะยังต่างสุังเ <c oughs> พราะเหตุคืออนุโมทมาบุญทั้งหลายที่้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงอันเกษมเถิดขอความมองอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเ,เร็จเถิด ด้วยนุภาพแห่งสัจจะทิฏฐานอนุภาพแห่งกองเบียดและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการศัตยานบทสวดมนต์พระสืตรพระบาลีและพระคาถาเหล่านี้ขอจงความสุขสวัสดีจงเกิดในแก่พระจัาขอให้พ้นจากตุกภัยแตงปวล่ขอพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายปรวอนุโมทนาในการสวดสัตย์ในเมืองและทำหลังนี้เมื่อนโมทนา แล้วโปรโดอํานวยพอให้แขาพระเจ้าและวัตถุมงคลพระกิง่งไพรีพิจาด่าโดยมูลนิธ <c oughs> ิสมเด็จพระสิังว,วรวัดบวริเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคล,งคล <c oughs> ทั้งว่าที่สามสิบสร้างทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัสร้างในอนาคตขอชองเปลี่ยนนุภาพแห่งปาปปาร,ปร,รและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุ